ลูกนี้จะถือไหวไหมเนี่ยลูกนี้เนี่ย ลูกนี้จะหิ้วไปไหวไหมลูกโอ้ไหว ไหว
ช่วยกันสองคนอ่ะถือไหวไหม
ช่วยกันถือไหวไหมไหวถือนะ อ่ะอันนี้วางนี่ก่อนไหม
ฝากไว้ก่อนแล้วค่อยมาเอานะลูกนะ
ฝากไว้ก่อน ฮะ
ฮะ
เป็นพิการทางร่างกายการเคลื่อนไหวอะไรอย่างเงี้ยค่ะ เกิดจาก
วางนี่ก่อนก็ได้
เป็นแม่แบบแรกคลอดมีปัญหาระหว่างคลอดหรือว่า
วางไว้นี่ก่อน
คลอดมาแล้วมีปัญหาหลักๆก็คือมีของสมองเลยจะโฟกัสที่ การเคลื่อนไหวใช่
อืม เอาไว้นั่นก่อนเดินมา
เดี๋ยวคุณครู
มา
แบ่งห้องดีไหมคะ
เดี๋ยวอ้วนเดินมาเร็ว
ยังไงก็ได้ค่ะ
เพราะว่าจะได้แบบว่าได้ช่วยติดต่อเอามาถ่ายรูป สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
วันนี้มีผู้ใหญ่ใจดีมา มอบของ
วัน
เด็กนี่เขาจะ เด็กบางคนก็นอนค่ะเด็กบางคนที่ไม่นอนเราก็จะฝึกกายภาพ
นี่ต้องเอาเบิร์ดนี่ โอเค
อันนี้ห้องสติปัญญาพาคุณยายดูพาคุณยายดูน้อง
ดูตุ๊กตาค่ะ
ค่ะก็ส่วนมากก็จะเดินไม่ได้
โอ้ที่เดินไม่ได้
ใช่ค่ะน้องหลิงแต่ก่อนเดินไม่ได้ตอนนี้เดินได้แล้ว
ลุกเลยลูก
น้องหลิงทุกคน
เอง อ้าวเดิน
แต่จะยัง ไม่ค่อยได้สวัสดีค่ะ
เอากันมาตุ๊กตา
เมื่อก่อนเดินไม่ได้
ตุ๊กตาไหม
อันนี้ก็คือเราฝึกเดินทุกวัน
ให้เขาเดินมา
ได้ค่ะ ก็เดี๋ยว
พี่บีมเดี๋ยวลูกพี่บีม
เอาก็ได้มีประมาณ7ห้องเนี่ยแหละค่ะ
มันมีเด็กประมาณกี่คนคะ
เด็กแล้วแต่เด็กประมาณห้องละ ประมาณ 6-7 คนโดยเฉลี่ยที่มา
ขอบคุณค่ะพี่บีม
เอาไว้เป็นห้องก็ได้ค่ะห้องนี้ให้สัก3 4 5 ชิ้นอะไรอย่างเงี้ยก็ว่าไปใช่
อันนี้เด็กไปกลับ
ใช่ค่ะไม่มีค่ะไม่มีประจำผู้ปกครองต้องมารับมาส่งทุกวัน
ออกัสสวัสดีค่ะคุณยาย
เดินไปดู
เดี๋ยวขนมจะตามมาทีหลังนะลูก
เอาให้รถ
เด็กคนนั้นยังไม่ได้นะเด็กคนไหน
ไปนั่งกับลูกไปมันจะล้ม
เด็กนอนเหรอลูก
ไป
พัฒนาการ
เอาไหนเอาไหนเดี๋ยวเพิ่งแกะก่อน
สวัสดีค่ะกำลังเรียนหนังสือบางคนก็นอน
สวัสดีค่ะ
เด็กออทิสติกนี่จะอยู่ไม่นิ่ง
อ๋อ
ค่ะแล้วก็จะแบบไม่ค่อย จะมีโลกส่วนตัว
ตุ๊กตาไหมคะ
ขอบคุณค่ะขอบคุณค่ะ
ขอบคุณค่ะหรือยัง
เอาใหม่ค่ะขอบคุณค่ะขอบคุณค่ะขอบคุณค่ะ
มาครับก่อน
ว้าว
มาครับก่อน
ลูกไหมคะ
ไป
แดด
ตุ๊กตา
แดด
เอาอันไหน
เดี๋ยวก่อนเดี๋ยวก่อน
ใครจะตุ๊กตาเอ่ย
มาจะเอาไหน
ค่ะ
ใครจะตุ๊กตาเอาไหม
ไอ้
โอ้พี่ป้า
ไว้ห้องนอนอย่างเงี้ยค่ะ
โอเค
ห้องที่เด็กนอนจะได้เป็นหมอนไง
เหลืออีก 5 ห้อง
นี่เอานี่ลูกนี่น้องอันนี้นี่
ไอ้อุ่นเอาไหน
อ้วนเอา
ว้าวเอาไหมลูกนี่
เหรอ
เหมือนหนูไหม
ถือไว้ถือไว้เดี๋ยวจะ พาพี่เขาไปดูน้องๆ
ไป ไอ้อุ่นน่ะมีแต่มาแจกไอ้อุ่นไม่เอาหรอกนะลูกเนาะ ไป
อ้วนมาเร็ว
โอ้ โต อายุประมาณ
คือโตนี่ที่บอกว่าโตนี่คือพัฒนาการนะคะที่โตหมายถึงก็จะตัวโตด้วยแล้วก็เหมือนกับพัฒนาการก็จะดีกว่าน้องๆเนี่ยค่ะ
โอ้
โจอี้นี่ก็สวัสดีครับ อันนี้โจอี้นี่ก็อยู่กับเรามา น่าจะ 7-8 ปีแล้วค่ะ 8-9 ปีแล้วอันนี้ก็โตแล้ว
เอาตุ๊กตามาฝากค่ะ
ขอบคุณครับจี้ขอบคุณครับ มาลูกมา จี้มาเอาตุ๊กตาลูก
ป้าไปคุยเจโรซักคุยอยู่เยอะ
ขอบคุณค่ะ
โอเค เป็นผ้าห่มหรือเปล่า
ไม่ค่ะเป็นตุ๊กตาเป็นหมอนเป็นหมอนอะไร
เป็นหมอ
เป็นหมอนเฉยๆใช่ไหมคะ
ประมาณนี้ ค่ะค่ะ
ไอ้ของคุณป้าเป็นผ้าห่มนะ
อันนี้ให้คุณยายเอาคุณยาย
อ๋อ
เอาไปนอนกอดขอบคุณครับ
เอาเจ้าอะไร
โอเค
ไปห้องนู้นนะลูกนะ
ค่ะ
ตามนอน
เด็กบางคนที่มารถรับส่งก็ไม่ได้มาแล้วค่ะเพราะว่าเด็กปกติติด เด็กก็จะ ติดด้วย
แม่ก็แบ่งขนมเจ็ดห้องไปให้ลูกจะได้จบเลย
ค่ะ ค่ะ
แกะเอง
อ้วน หมอน
เนี่ยค่ะอันนี้จะเป็นห้องสวัสดีค่ะ
บอล
อันนี้เป็นห้องสติปัญญาค่ะ
สวัสดีค่ะ
ภาษาบ้านๆก็เป็นดาว ระดับสติปัญญาต่ำกว่าเกณฑ์ปกติ
ตุ๊กตาไหมคะ
ส่วนมากก็จะเป็นดาวน์ซินโดรมห้องนี้จะเล่นมีห้องนี้จะเล่นเป็นรู้จักวิธีเล่นห้องอก็ เหมือนค่ายแต่ไม่รู้จักวิธีเล่น คือ
เขียน
ออทิสติกเนี่ยจะไม่ค่อยมีจินตนาการแต่อันนี้คือจะเป็นเด็กปัญญาธรรมดาอันนี้เขาจะชอบเล่นมีจินตนาการ
เชลลี่เอาไหมนกให้คุณหนู
สวัสดีค่ะเร็วๆอ้วนจะอยู่ห้องนี้
สวัสดีค่ะก่อนสวัสดีค่ะ อ้วนเดี๋ยวว่า
อ้วนเอาอะไร
เชลลี่
เอาอะไรกับพี่สวย
ได้แล้วนี่ตัวสีเขียวอ่ะข้างหลัง
ไหนสีเขียวๆอ้วนอยู่ไหน อันนี้ของอ้วนเหรอตัวอะไรอ่ะอ้วน
โอ้ใครจะเอาปลาลูก
ตุ๊กตาไหมคะ
เชลลี่
ชนสวัสดีครับ
ปลา
โทนสวัสดีครับ
เธอเอาปลาไหมลูกเอาปลาหรือเอาหมอน
ครับ
อ้วนจะเอาหมอนเขียวหรือเอาจะเอาปลานั้น
ค่ะ
อาปลาก็ปลาจะได้คืนหมอนเขียวพี่
คุณยายเบื่ออ้วนที่สุดในโลกเลย
สวัสดีขอบคุณครับ
น้อง ฟอนเอาแค่นี้เอานั้นไหม
คุณยายก็รักอ้วนใช่ไหมลูกรักกันใช่ไหมมา
เอาอันนี้สอ
เดี๋ยวไปห้องโน้นลูกมา
ขอบคุณค่ะก่อนขอบคุณค่ะก่อน
แล้วก็ เล่นด้วยกันนะลูกนะเล่นด้วยกัน
เอาขอบคุณค่ะก่อนขอบคุณค่ะ
จ้ะ
ขอบคุณค่ะ
เหลืออีกหลายห้อง ไม่ได้ให้ทุกคนไม่พอ
เล่นด้วย
เล่นด้วยกัน
บอกป้าหน่อยนะอ้วน
ป่าใส่
ตัวง่าย
สวัสดีค่ะ
โอ้โหน่ารัก
อันนี้จะเป็นห้องสติปัญญา อันตะกี้สองอันนี้หนึ่งหนึ่งจะเป็นเด็กเล็กตะกี้จะเด็กโตค่ะ
แล้วลูกมามีผู้ใหญ่ใจดีเอาหมอนมาให้มาลูกมาเข้าแถวรับหมอนแล้ว
แกะเลยลูก
เรื่องมาเรื่อง
พี่ดิฟขึ้นเลยพี่ดิฟ เบเบ้
ให้คุณยายให้น้อง
เดี๋ยวตาม
สวัสดีครับก่อนนะคะคุณหนู
เบเบ้
อาจารย์
เรื่องมาเอาตุ๊กตาเรื่อง
ดาว ดาวมาเอาลูกเป็ดเร็ว
ให้เลยให้เลย
มามา
มาเลยค่ะ
อีกตัวนี้ก็น่าจะพอ
ดาวเร็ว
อีกสองห้อง
ไปไป
อีกสามห้อง
ใช่อีกสองค่ะอาชีพกับวอร์ดอบ
เอาตุ๊กตาพ่อ
ซ้อนเหรอลูก
เออใช่
เบเบแบ่งให้เพื่อนด้วย
เบเบ้เบเบ้เอาแค่โอเคไป
มิวลุกขึ้น
ให้ตัวนี้ก่อน
เล่นด้วยกันนะคะ
คร
ตัวนี้ยัง
ตัวนี้อยาก
ับ
ไม่ได้
ได้ตัวนี้อยากได้นะให้เขาเถอะ
ครับ
ขอบคุณค่ะ
ให้เขาเถอะคุณยายว่าอยากให้เขาเถอะ
อ๋อ อ๋อ
เออให้เขาเถอะ
อ่ะหนูหนูหนู
อ่ะลูกอ่ะอย่าไป
มิวมิว
นิว
แย่งน้องลูกดิว
นี่มิวอันนี้
คนค่
เดี๋ยวค่อย
ให้เขา
ะ
แกะ
เถอะให้เขาเถอะ
Oh, they have like two more
มาลูกมาแบ่งอันนี้แบ่งกัน
room.
พี่
ไป
นี่ก็จะเป็นชินจังกับ เคโลเนาะอันนี้ห้องพิการซ้อนค่ะมีความพิการแต่สองประเภทขึ้นไป
เราพิการซ้อน เนี่ยเขาก็ยุ่งยากอย่างเงี้ย
ก็จะโตมากนิดนึงก็จะแบบดูหนักหน่อยค่ะ
เอาให้กี่ตัวครับ
แล้วก็มีชินจังกับเคโลที่เล่นเป็น
ห้องเหลือสองห้อง
พี่โบโตแล้วแล้วก็
เด็กเยอะนะ
เหลือแค่นี้ใช่ไหม
ครับใช่ครับเหลือแค่นี้
สงสารเด็กเนาะ
สองตัว
เหมือนกัน
ก็
ยกมือขึ้นภาษาไทยด้วย
ซื้อมาต่อ
เคโล
เทโลมา เทโลกำลังจะนอน
เอาไหมเอาไหมยายให้เอาไหม
ไหนครับ
พี่ไนท์ขอบคุณครับ
ให้เคโลดีกว่าค่ะ เฮ้ยอ้วนทำไมเหมือนแกจังเลย
แล้วก็เหมือนไงเหมือนกันเลย
แลกไหมล่ะเอาปลาคืน
แจงอันนี้11 เนาะ 11ย่าง12
อันนี้ให้อ่ะ ถือเอา
ให้ครูแจกเองเรื่องขนมนะ
ตัวเล็ก
มาทางนี้มาลูกมาขนมแบ่งแล้วมาทางนี้ให้คุณยายแจกนะ ได้ขนมพอดี
พี่โบ คะ
He's 12.
แต่เขาตัวเล็กแต่เขากินเยอะนะคะ
กินเยอะใช่ไหม
กินทุกอย่าง
กินไม่รู้จะกี่
ผ่าตัดบ่อยมากค่ะ
จ้า
อันนี้ให้เด็กค่ะ
ให้เด็กเลยค่ะ
จ้า
แข็งแรงด้วย
แบ่งตามที่นะ
ขนาดตัวไม่สมวัย
ไปทางนู้นเลยค่ะ
โอ้ไม่เอาไม่เอาก็ไม่เอาแล้ว
น้องเล่นไม่เป็นอันนี้
น้องเล่นไม่เป็น
เปลี่ยนไหมเอาปลาไปเถอะ
ไหน ไหนขอบคุณค่ะ
ว่านกอดสิ เหมือนกันไหมเหมือนกัน
เดี๋ยวลงมาเอาขนมนี่
ซันตาคลอส
ขอบคุณครับก่อน
He's 12.
ครับนี่นี่นี่อยู่นี่หนูน่ะ ชินจังมาเอาขนมลงมา
ก็ไปอีกห้องนึงเดินไกลหน่อยนะคะ
ขอบคุณครับคุณยายก่อน
ขอบคุณค่ะ
ก้มหัวลง
ก้มหัวลงก่อนก้มครับเก่งมากลูก
ไม่ไทย
ตัวนี้ไปไม่เอาให้ไม่เอาเลย
พี่โมหนูไม่กินเหรอลูก
เขาจะไม่อยากรับของ
รอก่อน
เราตัดออก
มองตุ๊กตา
เราจะเดินไปอีกตึกหนึ่งค่ะอ้วนปะไปกันอยู่ไหม
อ๋อตึกที่เข้ามาใช่ไหมคะ
ชื่อมี